ติด หยอกเล่นครับหยอกเล่น
ใส่ทองใหญ่โตเลยนะไปทำอะไรมาล่ะ
นี่ไง นี่เขามีเกมใหม่มาแนะนำ
เกมใหม่
เกม Sweet Bakery
เหรอแล้วทำไงอ่ะ
เอามันเล่นง่ายโบนัสโอ้โหดูโบนัสแตกเห็นไหมมันเล่นง่ายมันจับคู่ง่ายมากหมุน spin อ่ะมันเป็นการหมุน spin เพื่อที่ให้อาหารตกลงมาใช่ไหมมันก็จะจับคู่กันพอมันจับคู่กันเสร็จปุ๊บมันก็จะได้เป็น point เอา point พวกนั้นแหละไปแลกเป็นเงินนี่โอ้โห
ไม่ได้เป็นเงิน
เนี่ยเห็นไหมโบนัสแตกนะครับทุกคนดูดิเท่าไหร่นะเท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่เนี่ย
โอ้โห
โอ้โหไหลไม่หยุดแปดร้อย
โอ้โหแปดร้อยอันนี้คือเป็นที่มาที่ได้เงินไปซื้อทองได้เลยเหรอ
ถูกต้อง
โอ้โห
ธรรมดาเล่นทุกวันไงช่วงนี้ติดหน่อยแต่ว่าก็ว่างๆก็เล่นก็อยู่ไหนก็สามารถเล่นได้มันเป็นเกมแบบว่าเล่นในเน็ตไง
อ๋อช่วงนี้ปิดเทอมด้วยนี่เนาะ
อืมก็แค่มีเน็ตก็สามารถเล่นได้แล้วแต่ย้ำใครจะไปเล่นที่นี่นะครับผมเว็บ
อืม
at เอส ซี จี เก้า ที เอช คอม นะครับผมแอดตามด้านล่างนี้นะครับใครจะเล่นนะครับย้ำว่าต้องมีอายุ สิบแปด บวกขึ้นไปนะครับผมถึงจะเล่นได้
อืมห้าสิบแปดบวก
ใช่และยังไม่พอนะครับเขามีโปรโมชั่นมาด้วย
ของไม่ใช่อะไรอ่ะ
ก็คือถ้าใครนะครับบอกว่ามาจากช่องพี่เบลอีกือนะครับผมก็สามารถรับโบนัสไปฟรีๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย
โอ้โหตั้งยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
ใช่
เยอะนะเนี่ย
ใช่อย่าลืม add กันไปนะครับ add ไปที่ at เอส ซี จี เก้า ที เอช คอม นะครับผมเดี๋ยวขึ้นให้ด้านใต้นี้เลยนะครับผมถ้าพิมพ์ไม่ถูกนะฮะดูตามด้านใต้นี้เลยนะครับผมอย่าลืม add กันไปเยอะๆนะครับ
Feeling the sun, party done, shadows walking home.
ไปไหนครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบลเกิดนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่สนาม กสิบแปดนะครับ
รุ่นเจ็ดสิบ เอ็กซ์ แม็ก กับรุ่นสิบโล
เสียงโคตรดัง เสียงโคตรดัง
หน่อยขอไปเลย
ตอนนี้เรารอแข่งน้องนมเย็นอยู่นะครับเจดูซ้ายมือ
มาดูลาคันแรกครับโอมอามบ้านอานครับบอสแท็กซี่
จะหลับแล้วครับทุกคน
นั่งลงนั่งลง
ดูตาผมนี่ทุกคน
ครับนั่งลงนั่งลงนั่งลงจะได้เห็นกันหมดนั่งลงครับนั่งลง
ตอนนี้เขากำลังแข่งรถเอ่อหกหกชักห้านะครับนะฮะแล้วก็จะมีของในส่วนของตั๊กแตนนะครับ แล้วส่วนผม
รุ่นมหากาฬแดงแดงแดงนั่งเลยมอไซค์ไม่เห็น
ส่วนผมไม่ไหวแล้วนั่งพื้นนะตอนนี้ เสียงออกไหม
พี่ตีพี่ตี
หลอนนะตอนนี้คืออุปกรณ์ก็ไม่รู้ว่าจะได้ยินหรือเปล่า
ข้างขวานะครับ
ไหวไหมครับ
เอ่อไว้อยู่ครับ
นี่ช่างโตยมาตั้งแต่เที่ยงเลยนะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลากี่โมงแล้วสี่ทุ่มสี่ทุ่มนะครับผมก็ตอนนี้เราชั่งน้ำหนักเสร็จแล้วก็ตัวขี่ตอนนี้ชั่งน้ำหนักเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตัวขี่ก็พร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับผมรอบนี้วิ่งอยู่สาม run สาม run ตกอยู่ สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย บาท นะครับก็ <laughs> ถ้าสี่ครั้งก็จะเป็นหมื่นหนึ่ง <laughs> ไม่ต้องเหลือขนาดไหนวะ ก็ฝากกำลังใจเชียร์น้องนมเย็นด้วยแล้วกันตอนนี้ผมพูดเออเออหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับทุกคนเพราะ เพราะตอนนี้เนี่ยตั้งแต่กลางวันเนี่ยผมโดนแดดแดดไอ้ท่อปลายปืนแม่งหูอื้อแล้วก็หัวสมองเนี่ยตอนนี้เออไปหมดแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปไปดูรถไปดูรถแข่งกันก่อนดีกว่าเพื่อไม่ให้ไปเสียนาฬิกานะครับผมไป
เก้าหนึ่งศูนย์ครับสี่แปดแปดศูนย์เจ็ดจุดสี่เจ็ดห้าโอ้ยหายไปเยอะเลยฮะ
ตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปดูรถแข่งนะครับผมเป็นพวกเวฟนะครับผมไปไปไปชมกันเลยครับ
ยังมีเวลาไล่เรียนที่สองครับ ต่อไปครับ เอาทีด้วยต้นสาเล็ก
รู้สึกยังไงบ้างครับ นะ <laughs> ตอนนี้กำลังดูรุ่นอะไรอยู่ครับ ไอ้หกหกชักห้า Open หกหกชักห้า Open นะครับทุกคน
นะ
เพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกา เรามาชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนดีกว่านะครับ <laughs> มันนานโพดไหม เอาเอา
ก่อนครับนายกมณฑลครับ อบต
โอ้โหเจ็ดจุดสอง
ศูนย์ห้าครับ โอ้เสียดายครับมีสุดครับเจ็ดศูนย์ห้าเวลามาดับหนึ่งนะครับ
โคตรโคตรเอาครับทุกคน โอ้ยเวลามาอันดับหนึ่งนะตอนนี้ พี่บินคิดว่าพี่บินจะสร้างเวฟหกหกชักห้า Open ไหมครับ
ฮะ
คุณจะสร้างไหมครับเวฟหกหกชักห้า Open
สร้างไปทำอะไรอ่ะ
ไถนามั้งไอเวน
เวลาสามสิบห้านาทีครับ
คิดคิดว่าจะสร้างไหม
กูไม่รู้
สามสิบห้านาทีครับ
ฮะ
กูไม่รู้
ไม่รู้โอ้ยเดี๋ยวโดนจับ โอเคก็เดี๋ยวไปชมน้องนมเย็นดีกว่านะครับผมก็ตอนนี้ให้ดูเรื่องขำๆ
อ่าระวังเซ็นเซอร์สักนิดนะครับ หกหกนะครับสองนาทีไม่มีรถเข้าตัดทุกคันที่เหลือครับ เดี๋ยวจบจากซุปเปอร์ track A ก็จะเป็น
ตอนนี้ช่างโตยจะเริ่มจูนแล้วนะครับผม รถมันยาวไปครับ
คันสุดท้าย อ่าคันไหนแจ้งนะครับที่จะเอาเครื่องมาวิ่งในรุ่นคันนั้นก็จะชาร์จเลยนะครับ พี่ป้อมพี่ป้อม พี่ป้อมเรียนเชิญหน้าเส้นครับพี่ป้อมครับ ซุปเปอร์คาบูครับ เตรียมรถได้เลยครับ ตูนคันสุดท้ายจะชาร์จแล้วครับคันสุดท้ายจะชาร์จแล้วครับ เออ เขาดูดมาอันนี้ดูดพารา ทำพาราเป็นเที่ยวและดูด ผมไม่ได้กลับบ้านผมไม่ได้กลับบ้าน นะอีกหนึ่งผู้จัดนะฮะยินดีต้อนรับนะครับพี่บอยยากุซ่า สนามขาดงใช่ไหมที่ขาดงใช่ไหม อะไรนะ ขาดงการดิดจอนแวนไหม รู้จักไหมการดิดจอนแวนนะเพื่อนผมคนอยู่ที่มุมบิด หยอกเล่นนะครับหยอกเล่นนะครับ ล้วงอย่างเดียว